เวลาที่จะต้องทำงานมันต้องจุดติดทันที 5 4 3 2 เริ่ม สวัสดีครับกฤตเจนพานิชการนะครับหลายคนจำได้นะฮะจากกฤตสกายรีพอร์ตใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นพิธีกรข่าวอยู่รายการเจาะข่าวค่ำ25 ช่อง GMM 25 ครับคือทำรายการข่าวอยู่ในวงการข่าวอยู่หน้าจอทีวีทั้งพิธีกรเนี่ยมันก็เข้าสู่ปีที่ 20 แล้วคือมันต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลามันต้องจุดติดทันที 5 4 3 2 เริ่มกระบวนการคิดการถ่ายทอดเป็นข้อมูลมันก็คือประสบการณ์ล้วนๆละแล้วถ้าคนถามว่าเราทานอะไรเสริมเข้าไปผมก็จะบอกว่า <laughs> ผมทานแต่ Powershot ฮะรู้จัก Powershot มาตั้งแต่วันแรกที่ Powershot เริ่มขายฮะตั้งแต่ก่อนดีกว่าเพราะว่าเรารู้จักคุณกาละแมอยู่แล้วเราก็ถามเอ้ยจะทำอะไรทำอะไรดีหรือเปล่าถ้าดีมาลองก็เลยรู้จักตั้งแต่วันนั้น Powershot มีกี่ปีแล้วนะ นี่2 ปีเองเหรอ คือมีความรู้สึกว่าทานมานานมากแล้วตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันเนี้ย ไอ้เจ้าเนี้ยไม่เคยห่างจากผมเลยมันพกพาไปได้ง่ายด้วยเนี่ยฮะทานง่ายด้วยชงก็ง่ายรสชาติก็ดี เนี่ยมีส่วนผสมของวิตามิน B1 B2 ที่สูงมากๆมันก็น่าจะดีดิเพราะ B1 B2 มันช่วยบำรุงระบบประสาทและกล้ามเนื้อเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วหลังจากที่ทานมาสักระยะหนึ่งฮะผมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเช้ามาทำงานได้ดีคือประสิทธิภาพของงานออกมาดีขึ้นด้วยนะครับนอนให้พอออกกำลังกายทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วหาอาหารเสริมเพื่อที่จะมาเสริมทำให้ร่างกายเรามีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นเคยทานมาหลายๆรูปแบบแล้วที่เป็นอาหารเสริมเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆแต่พอเป็น Powershot ปุ๊บและตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ย ก็ไม่เคยห่างจาก Powershot เลยแม้แต่วันเดียว
Wow. Wow. Wow.